เรียกได้ว่าสุดปังจนสร้างประวัติศาสตร์อีกแล้วสำหรับ BLACKPINK Girl Group เกาหลี ซึ่งมีสมาชิกสาว สี่ คนประกอบไปด้วยลิซ่า โรเซ่ เจนนี่ และจีซู โดยวันนี้เป็นการคัมแบ็กอย่างเป็นทางการในอัลบั้มชุดใหม่ที่ใช้ชื่อว่า Born Pink นับเป็นการคัมแบ็กหลังจากปล่อยอัลบั้มเต็ม The Album ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยตั้งแต่เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาตามเวลาไทย BLACKPINK ได้มีการปล่อยมิวสิกวิดีโอเพลง PINK VENOM ภายใต้คอนเซปต์ความดุดันและเสน่ห์อันเหลือร้ายของสี่สาว โดยหลังจากปล่อย MV เพียง สามสิบสี่ นาที ก็ยอดผู้เข้าชมทะลุเกือบ แปดจุดสี่ ล้านวิวแล้ว นอกจากนี้สาวๆ ยังเป็นหนึ่งในศิลปินที่จะขึ้นแสดงบนเวทีงานประกาศรางวัล สองพันยี่สิบสอง เอ็ม ที วี Video Music Awards หรือ เอ็ม ที วี วี เอ็ม เอ ที่จะจัดที่ Prudential Center รัฐนิวเจอร์ซีย์ สหรัฐอเมริกาในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมที่จะถึงนี้ตามเวลาท้องถิ่น หรือช่วงเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมตามเวลาในไทยอีกด้วย